เตือนภัยนะครับสำหรับคนที่ชอบซื้อพวกของแบรนด์เนมนะครับเพราะว่าเจอกระบวนการหลอกขายกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง เสียหายกว่า สิบ ล้านบาทเลยนะฮะ คือตัวแทนผู้เสียหายกว่า ห้าสิบ คนนะครับเขาไปร้องกองบังคับการปราบปรามหลังจากที่สั่งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองผ่านเพจ Facebook หนึ่งนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักแสนบาทแต่ว่าหลังจากที่ว่ามีการโอนเงินเนี่ยกลับไม่มีการส่งกระเป๋าแบรนด์เนมให้ตามที่มีการตกลงเอาไว้นะฮะ พอมีการสอบถามไปก็ถูกบ่ายเบี่ยงเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเสียหายเป็นหลัก สิบ ล้านบาทนะครับ คือนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับพร้อมกับตัวแทนผู้เสียหายก็ เอาหลักฐานเนี่ยเข้าไปร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบปรามนะครับ กรณีที่ว่าสั่งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองผ่านเพจ Facebook หนึ่งก็มีราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักแสนบาท หลังจากที่โอนเงินไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ของเนี่ย นี้พอมีการตรวจสอบเนี่ยคือว่าผู้ก่อเหตุก็ไปก่อเหตุลักษณะเดียวกัน หลายกรณีแล้วด้วย นะฮะแล้วก็ยังมีการ เปิดเพจ Facebook ขายต่อไปทั้งๆที่จริงแล้วอาจจะเป็นภาพเดิมอย่างนี้นะฮะ นี่คนที่เขาสนใจเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการสอบถามสั่งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมชำรุดเนื่องจากว่าต้องการนำมาสาธิตซ่อมแซมลักษณะว่าเป็นสปากระเป๋าให้กับนักเรียนแล้วก็สถาบัน นี่ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เสนอขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับจำนวนแปดใบเป็นเงิน สองหมื่นแปดพัน บาท ก็อ้างว่าลดราคาพิเศษให้ต่ำกว่าราคาทุนว่าอย่างนั้น หลังจากที่โอนเงินไปแล้วก็ไม่ได้ของนะฮะอีกหนึ่งในผู้เสียหายนะครับเขาบอกให้ข้อมูลมาเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับหกห้าเนี่ยสั่งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมจากผู้ใช้บัญชี Facebook หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ ผู้เสียหายเนี่ยเคยสั่งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมจากคนนี้มาแล้วนะแต่ว่าครั้งนี้ก็สั่งซื้อกระเป๋าไปนะเพราะว่าเชื่อใจเคยซื้อขายกันมาก่อนนะเป็นยี่ห้อหนึ่ง ยี่สิบสาม ใบครับราคารวมแล้วประมาณสัก เก้าหมื่น กว่าบาท แต่ผลปรากฏว่าหลังจากนั้นพอโอนเงินไปปุ๊บ ไม่ได้ของอีกนะฮะก็เลยคาดว่าน่าจะมีความเสียหายเป็นหลัก สิบ ล้านบาททีนี้เดี๋ยวทางด้าน นายรณรงค์เองนะฮะคาดว่าเดี๋ยวจะมาร่วมรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส นะฮะ ตอนเวลา บ่ายสองห้านาทีจนถึงบ่ายสามก็มาถอดบทเรียนกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมีผู้เสียหายไปซื้อของมือสองนะสินค้าแบรนด์เนมอื่นๆอีกมากมายที่ตกเป็นผู้เสียหายในลักษณะเดียวกันจะได้รู้เท่าทันว่าเอ๊ะต่อไปเนี่ยการตัดสินใจซื้อจะต้องทำยังไง แล้ววันหนึ่งคุณตกเป็นผู้เสียหายนั้นมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับในการเรียกร้องเพื่อทวงคืนนะครับ